สวัสดียามเช้าครับทุกคน เช้านี้อากาศสดชื่นนะฮะ ได้ background จากหอชมวิวเป็นหอชมวิวให้เป็น background ครับวันนี้ อ้าวพี่จันทิพย์มาครับ นู่นนะฮะทักทายมาแล้ว คุณพี่จันทิพย์เดี๋ยวเราไปขอเสียงพี่จันทิพย์กันครับ ไปขอเสียงพี่จันทิพย์กันครับทุกคนนู่นอยู่นู่นครับนู่น สวัสดีตอนเช้า สวัสดีสวยๆ สวัสดีสวยๆหน่อยเร็ว สวัสดีจ้า โอ้ดีเสียงใสมาก เดี๋ยวหาอะไรกินเดี๋ยวเราหาอะไรกิน มีอะไรกินบ้างเนี่ย เดี๋ยวมันแก้วให้กินครับทุกคน ได้มันแก้วแล้ว นี่ครับมันแก้วครับมันแก้ว เอามันแก้วไหม เอามันแก้วมาแล้ว มันแก้วอร่อยอร่อย อ้าว โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ